เวลา 9:22 นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตร ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 9 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 9:59 นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิ ชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสุมณีสุวรรณโคสิทธิ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 4063 ตั้งอยู่ที่ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางอรุณวรรณและนายสังกรสมานพันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 19844 และโฉนดที่ดินเลขที่ 19845 ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวชนิสราอรุณกิติพันธ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 43386 ตั้งอยู่ที่ตำบลบางขวัญอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวคณิตดาคณิษฐาจันดาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 7904 ตั้งอยู่ที่ตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา จากนั้นนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้นายธวัชชัยพันสวัสดิ์สาขาทัศนศิลป์นายสถาพรจรดิตสาขาวรรณศิลป์นายชัยภักดิ์ภัทรจินดาสาขาดนตรีนางสาวสรวณีธนธนิตสาขาศิลปะการแสดงนายลีชาตะเมธีกุลสาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวหม่อมหลวงวรุษวรวรรณสาขาสถาปัตยกรรมนายนครินทร์ยาโนสาขาศิลปะการออกแบบ โอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและผู้บริหารสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14 นาฬิกาเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด ผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นของทุกจังหวัดประจำปี 2565 และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ รายงานผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 สูจิบัตรและหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566